สวัสดีครับนักลงทุนไทยที่ลงทุนในจีนในช่วงที่ผ่านมาก็จะสังเกตเห็นว่ามีการประกาศตัวเลข GDP ในช่วงไตรมาส 3 นะครับแล้วก็ตัวเลข GDP ของจีนก็ออกมา ตกต่ำนะครับแล้วก็หลายคนก็เกิดอาการสงสัยว่าการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนนี้จะเกิดขึ้นไปอีกนานเท่าไหร่แล้วเราควรมองตรงนี้เป็นโอกาสหรือว่าความเสี่ยงของการลงทุนในอนาคตวันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องนี้กันครับ อย่างแรกที่เราต้องจับตาดูก็คือทิศทางของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนในรอบนี้มีความแตกต่างจากประเทศอื่นๆในประเทศอื่นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝั่งของอเมริกาแล้วก็ในฝั่งของยุโรปการฟื้นตัวจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณไตรมาส 3 ถึงไตรมาส 4 นะครับแล้วก็เราจะสังเกตเห็นว่าการติดไวรัสเนี่ยจะเริ่มลดลงในช่วงประมาณไตรมาส 3 ที่ผ่านมาก็ทำให้เศรษฐกิจในประเทศอื่นๆเนี่ยฟื้นตัวแต่ถ้าเกิดเรามาดูในฝั่งของจีนจะสังเกตเห็นว่าปี 2020 เป็นปีที่เศรษฐกิจจีนเนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิดน้อยมากนะครับพอมาปี 2021 ก็แทบจะไม่ได้มีการฟื้นตัวที่โดดเด่นมาตั้งแต่ต้นปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นณปัจจุบันก็เลยทำให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยเข้าสู่ภาวะที่เศรษฐกิจชะลอตัวก่อนที่อื่นเพราะว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจน้อยลง ฉะนั้นจุดหลักๆที่ทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวในไตรมาสนี้ผมเชื่อว่ามีทั้งหมด3อย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือการระบาดของโควิดที่มีการกลับขึ้นมาเล็กน้อยตรงนี้ก็ทำให้ ผู้ประกอบการนะครับแล้วก็การบริโภคของคนจีนเนี่ยมีการปรับตัวลงจุดนี้ผมเชื่อว่าเป็น short term นะครับแล้วในอนาคตก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่มองใน long term ก็อาจจะเชื่อได้ว่าเศรษฐกิจจีนสามารถไปต่อได้ จุดที่2ที่ต้องระมัดระวังก็คือเราก็จะได้ยินว่าในช่วงไตรมาส 3 ที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องการขาดแคลนพลังงานเป็นวิกฤตพลังงานของทางฝั่งจีนนะครับตรงนี้ประเด็นหลักเนี่ยมีอยู่2อย่างอย่างแรกเลยก็คือการฟื้นตัวของเศรษฐกิจก็ตามมาด้วยการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมนะครับก็ทำให้การใช้พลังงานเนี่ยยังอยู่ในระดับที่สูงเพราะว่าแม้ว่าการ service เนี่ยจะไม่ได้ฟื้นตัวขึ้นมานะครับแต่ว่าการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงขณะเดียวกันนะครับจีนก็มีการปรับโครงสร้างด้านพลังงานก็ทำให้ หลายๆบริษัทพลังงานนะครับไม่ได้มีการเพิ่มขนาดของพลังงานก็ทำให้ไม่เพียงพอกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในรอบนี้แล้วก็ราคาสินค้าพลังงานก็ปรับตัวสูงขึ้นมาด้วยตรงนี้ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะยังมีปัญหาอย่างนี้ต่อไปสักพักนะครับแล้วก็อาจจะกดดันในส่วนของภาคการผลิตต่อไปอีกสักระยะหนึ่งซึ่งตรงนี้นักลงทุนที่ลงทุนในจีนก็อาจจะต้องจับตาดูนะครับแม้ว่าปัญหาวิกฤตพลังงานเนี่ยจะจบแต่ว่าการผลิตของสินค้าที่เป็นอุตสาหกรรมในจีนก็มีโอกาสที่จะชะลอตัวต่อเนื่องอย่างสุดท้ายนะครับก็คือวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ซึ่งก็น่าสนใจมากๆนะครับจริงๆจะเรียกว่าวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในจีนก็อาจจะไม่ถูกต้องทั้งทีเดียวนะครับเราอาจจะต้องเรียกว่าวิกฤตของผู้ประกอบการอสังหาในจีน ตรงนี้จุดที่น่าสนใจก็คือทำให้ผู้ประกอบการอสังหาในจีนเนี่ยไม่ใช่แค่รายเดียวนะครับแต่ว่าหลายๆรายจำเป็นจะต้องคิดถึงการลงทุนรูปแบบใหม่ๆนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการชะลอการลงทุน จุดที่ทำให้การลงทุนชะลอตัวลงก็ชัดเจนนะครับก็คือเรื่องของการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าในส่วนของสาธารณูปโภคที่จะต้องใช้ในการก่อสร้างตรงนี้ก็ทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวในช่วงประมาณไตรมาส 3จุดต่อมาที่น่าสนใจก็คือนักลงทุนนะครับหรือว่าคนที่ซื้อบ้านเองเมื่อมองเห็นภาพแบบนี้เนี่ยก็ชะลอการซื้อนะครับหรือว่ารอดูสถานการณ์ก่อนเพราะว่าเชื่อว่าในอนาคตอาจจะมีโปรแกรมที่ลดราคาบ้านนะครับหรือว่าอาจจะมีโครงการที่ถูกนำมาเลหลังขายในราคาถูกก็ทำให้การบริโภคในส่วนนี้ปรับตัวลดลง จุดนี้ผมเชื่อว่าก็เป็นปัญหาระยะกลางและก็ระยะยาวที่เราจะต้องติดตามต่อนะครับเพราะว่าในส่วนของการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นช่วงแค่เริ่มต้นนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็น่าจะเห็นภาพรวมของการปรับโครงสร้างอย่างนี้ต่อไปเพราะฉะนั้นการบริโภคจุดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าก็จะลดน้อยถอยลงแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจจีนมีโอกาสที่จะชะลอตัวต่อในอนาคต แต่ว่าในข้อเสียนะครับก็มีข้อดีจากที่เราเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าภาพรวมของการบริโภคของจีนเนี่ยมันลิงก์ด้วยหลายอย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือนโยบายที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเมื่อมีนโยบายเปลี่ยนแปลงคนจีนก็จะบริโภคเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันอย่างที่2นะครับเมื่อมีนโยบายที่ลงไปกระทบกับภาคอุตสาหกรรมหรือว่า ภาคอสังหาริมทรัพย์ก็จะทำให้คนเนี่ยหยุดซื้อนะครับภาคอุตสาหกรรมสินค้าอุตสาหกรรมหรือว่าอสังหาริมทรัพย์แต่สิ่งที่ตามมาก็คือการบริโภคพอหลังจากที่มันเปลี่ยนแปลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะพบกับเศรษฐกิจจีนที่คนจีนเนี่ยจะมีสภาพคล่องหรือว่ามีเซฟวิ่งเหลือนะครับตรงนั้นผมเชื่อว่าแทนที่เขาจะไปเอาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในอนาคตอาจจะต้องมีการกลับเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ทุนหรือว่าตลาดทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นครับ สำหรับมุมมองในอนาคตเราก็ยังเชื่อว่าไตรมาส 4 จากภาพที่เราคุยไปทั้งหมดนะครับยังจะเห็นเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวอยู่อาจจะเห็นเศรษฐกิจจีนที่ขยายตัวได้เพียงแค่ 4.6% ในช่วงไตรมาสนี้นะครับในส่วนของปีหน้าเชื่อว่าเศรษฐกิจจีนจะขยายตัวได้ประมาณ 5.6% ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้สูงมากถ้าเทียบกับอดีตนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการขยายตัวที่ ยังถือว่าสูงเมื่อเทียบกับประเทศในฝั่งของเอเชียเพราะฉะนั้นนักลงทุนนะครับใครที่สนใจที่จะลงทุนในจีนเนี่ยก็ต้องติดตามภาพรวมของเศรษฐกิจหลายๆคนมองว่าจีนเป็นเศรษฐกิจใหญ่นะครับแล้วก็จำเป็นต้องมีอยู่ตลอดใน portfolio ปี 2021 เนี่ยเป็นปีที่พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าต่อให้เป็นเศรษฐกิจใหญ่นะครับถ้าเกิดมีการปรับโครงสร้างหรือว่าเศรษฐกิจมีการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าจะต้องเติบโตแล้วก็แข็งแกร่งเป็นการลงทุนที่โดดเด่นสำหรับนักลงทุนเสมอไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับสัญญาณเศรษฐกิจให้ดีด้วยนะครับ อย่างที่2เนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ มีเป้าหมายของการเติบโตในอนาคตแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดการเติบโตไม่ได้เป็นการเติบโตที่เกิดจาก organic growth หรือว่าการบริโภคเป็นหลักเป็นการเติบโตที่เกิดจากการ leverage หรือว่าการกู้มาลงทุนแบบธุรกิจอสังหาในท้ายที่สุดเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับตัวลงในอนาคตเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็อาจจะต้องรอเวลาบ้างเล็กน้อยนะครับให้เศรษฐกิจแล้วก็ตลาดทุนเนี่ยมีการปรับสมดุลแล้วก็ค่อยกลับไปลงทุน ส่วนนักลงทุนที่สนใจการลงทุนในระยะยาวเนี่ยผมเชื่อว่าการปรับฐานของเศรษฐกิจจีนรอบนี้แล้วก็การปรับตัวของการบริโภคจีนน่าจะเห็นภาพชัดเจนในช่วงประมาณปี 2022 นะครับการชะลอตัวของจีนน่าจะจบสิ้นในช่วงประมาณไตรมาส 4ใครที่อยากจะสะสมหุ้นที่เกี่ยวกับการบริโภคของจีนเนี่ยผมเชื่อว่าไตรมาสนี้อาจจะมีโอกาสถ้าเกิดหุ้นปรับฐานลงไปก็เป็นถือจังหวะที่เหมาะสมที่จะเข้าไปสะสมนะครับแต่ก็ต้องเป็นนักลงทุนที่สามารถถือ long term ได้ในอนาคตแล้วเรามาติดตามภาพรวมของทิศทางเศรษฐกิจจีนกันต่อในช่วงปี 2022 ซึ่งผมเชื่อว่าเราน่าจะเห็นภาพการฟื้นตัวที่ชัดเจนมากกว่าปี 2021 ครับ สำหรับกองทุนที่นำมาแนะนำในวันนี้ก็คือ U China นะครับหรือว่าเป็นกองทุนที่ลงทุนใน UBS All China Equity Fund นะครับจุดเด่นของกองทุนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นภาพรวมการลงทุนที่มีบลจ.ระดับโลกบริหารก็คือ UBS นะครับกองทุน United All China เนี่ยจะไปลงทุนใน UBS All China Equity Fund ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนที่มีทั้งการลงทุนในจีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็การลงทุนในจีนที่ฮ่องกงนะครับสัดส่วนณปัจจุบันเนี่ยเขาจะลงทุนในจีนฮ่องกงประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ลงทุนในจีนที่เป็นแผ่นดินใหญ่เนี่ยประมาณ 30% ข้อดีก็คือการลงทุนในU China เนี่ยจะเป็นการลงทุนที่ลิงก์กับการบริโภคของคนจีนเป็นหลักเลยผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะมีการเลือกนะครับแล้วก็เป็นการลงทุนที่ค่อนข้าง active นะครับที่จะลงทุนในหุ้นแค่ประมาณ 20-50 ตัวเท่านั้นเองนะครับในจีนที่มีหุ้นกว่า 3,000 กว่าตัวเนี่ยพอเราเลือกลงทุนที่ selective จุดเด่นที่เขาจะทำให้เราก็คือเขาจะวิเคราะห์นะครับโครงสร้างของเศรษฐกิจจีนใหม่แล้วก็นโยบายสนับสนุนแบบใหม่แล้วเขาก็จะเลือกเฉพาะเจาะจงไปเลยในบริษัทที่เขาคิดว่าจะเป็นบริษัทของจีนในอนาคตนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราคิดว่าเหมาะสมเพราะว่าภาพรวมของการปรับโครงสร้างของเศรษฐกิจจีนในอนาคตค่อนข้างชัดเจนว่าจะต้องมีบางอุตสาหกรรมนะครับที่ได้ประโยชน์แล้วก็บางอุตสาหกรรมที่เสียประโยชน์เพราะฉะนั้นการลงทุนที่เป็นลักษณะ Active Fund นะครับหรือว่าการลงทุนที่มีผู้จัดการกองทุนคอยช่วยเหลือแล้วก็ดูแลเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการลงทุนที่ถูกต้องสำหรับจีนในอนาคตครับสำหรับณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าความเสี่ยงของการลงทุนในหุ้นจีนยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับถ้าเกิดเราไปดู performance นะครับหรือว่าผลตอบแทนของ U China ในช่วงปีนี้จะสังเกตเห็นว่าไม่ได้เป็นกองทุนที่ perform ดีเลยนะครับเพราะว่าเป็นกองทุนที่ มีการลงทุนที่ลิงก์ไปกับการบริโภคของคนจีนซึ่งปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าลุ่มๆดอนๆนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดนักลงทุนเป็นคนที่มอง long term นะครับแล้วก็อยากลงทุนลิงก์ไปกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนและการบริโภคของจีนการลงทุนใน U China เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในกองทุนที่นักลงทุนได้ต้องจับตาไว้นะครับแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นตลาดปรับฐานก็สามารถเข้าไปลงทุนในกองทุนนี้ได้เพราะว่าถ้าเกิดเรามองดู performance ก็ชัดเจนนะครับถ้าเชื่อว่าสุดท้ายแล้วการบริโภคของจีนจะสามารถฟื้นกลับไปอย่างน้อยเท่ากับในช่วงต้นของปี 2019 ได้นะครับราคาหุ้นที่ U China ถืออยู่ก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นไปในระดับเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับสำหรับนักลงทุนก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนในรอบนี้มีจังหวะแล้วก็โอกาสที่แตกต่างจากเศรษฐกิจทั่วโลกเราอาจจะเห็นทั่วโลกมีการฟื้นตัวแล้วก็มีมุมมองที่ใกล้จะเปิดเมืองนะครับ หรือว่าการติดไวรัสของประเทศในฝั่งของยุโรปแล้วก็ในฝั่งของอเมริกาเนี่ยก็ลดลงแต่ว่าจีนไม่ได้เป็นเศรษฐกิจที่ชะลอตัวในปี 2021 อย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเข้าสู่ช่วง late cycle เร็วกว่าคนอื่นการลงทุนเราก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนตามด้วยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อนโยบายทางการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงเราก็จะต้องมีการปรับตัวนะครับแล้วในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องมองหาโอกาสในการลงทุนซึ่งถ้าเกิดใครสนใจลงทุนในการลงทุนในหุ้นจีน U China ก็เป็นหนึ่งในกองทุนที่ในอนาคตผมเชื่อว่าน่าจะเป็นกองทุนที่ทุกคนมองว่าสามารถตอบโจทย์การบริโภคของคนจีนได้อย่างชัดเจนที่สุดครับ